สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอให้ท่านรับชมกับรถเก๋งมือสองราคาถูกๆค่ะ ถูกกว่านี้ก็หายากกันแล้วนะคะทุกท่าน รถ Toyota Vios คันนี้นะคะ ราคาเพียง 46,000 บาทค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ รถยนต์ปี 03 เครื่อง 1NZ 46,000 บาทนะคะ จัดทรงโรงแม็กอย่างดีค่ะ สีสันก็ไม่น่าเกลียด เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ ป้ายทะเบียนมีให้ครบค่ะ แต่ในรูปนี้ไม่ได้ติดให้เท่านั้นเองนะคะ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้ค่ะทุกท่านกระจกขึ้นลงเป็นมือหมุน ลักษณะตามรูปนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ แอร์เย็นสีขาวมุกสวยๆ ภายในสะอาดกว้างๆ เอกสารต่างๆมีให้ครบ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ 46,000 บาท ท่านใดกำลังมองหารถยนต์มือสองไปใช้กันอยู่ ท่านไปชมตัวจริงกันได้นะคะ รถยนต์คันนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถโทรคุยกันโดยตรงได้ค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้า และไปชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ admin ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ